ตรงนี้นะคะ
ใช่ครับ บ้านจริง มาจากบ้านไหนคะ มาจากบ้านไหนคะ
นี่เอง ตรงนี้นะคะ ไม่ เก็บกระดาษมาเลย
แล้วจะเป็นคนส่งมอบ
เก็บกระดาษมาเลยเก็บกระดาษมา
เป็น มันกินได้นะ ไม่ได้ทำเองสั่งทำแต่ว่ามันมีหลายแบบ
ไม่กินได้ป่ะ
ไม่กล้ากิน
มันละลาย มันเป็นแบบเหมือนมันเป็นช็อกโกแลตข้างนอกแต่ข้างในเป็นแบบเนื้อเค้กอะค่ะ กินลงนะ ให้ยังไงดีอะ
ให้อย่างนี้ดีกว่า
โอเคเคลียร์
ทุกคนจะต้องถ่ายรูปคู่ถูกปะ เข้าไปถ่ายรูปคู่คนหนึ่งเดี๋ยวบิ๊กถ่ายกล้องหลักให้แล้วบิ๊กเอาไปโพสในวีเลิฟ ณัฐวราให้แล้วคุณก็ไปเอารูปในนั้น คือพี่เอากล้องหลักกล้องเดียวไปเลยมันจะได้เร็วเพราะว่าเดี๋ยวเวลาทางร้านมันก็จะหมด
โอเค
โอเคปะ แล้วรับของแล้วก็ถ่าย บิ๊กจะให้คนละ3 แอค15 มา
ไม่เป็นไรมีกล้องเดียวด้วยกล้องอะไรด้วย กันเบอร์ใช่ไหม เอาไปให้
กันเบอร์
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะพี่วาดเองปะเนี่ย เจอกันมาแล้วแต่คือได้มารวมกันวันนี้ขอบคุณมากมันไม่ใช่แค่แฟนคลับกับดาราไม่ใช่ มิตรภาพใหม่ซึ่ง มันเหมือนครอบครัวเหมือนพี่เหมือนน้องกันแล้วมันก็ดีใจที่หลายคนที่มาวันนี้เพิ่งเคยเจอกันวันแรกแต่แบบนั่งคุยกันทุกอย่างมันเป็นแบบมันคือมิตรภาพใหม่แล้วก็ ขอให้รักกันแบบนี้นานๆนะคะ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ลายเป็นยังไงอ่ะ มา อ่ะค่ะด้านนี้ใช่ไหม สามีก็มา สามีก็มาเนาะ เดี๋ยวมันกลับได้กลายเป็นเลข 9เลย ได้เลย ขอบคุณค่ะ
ไหม
ได้จ้ะ ร้านนี้ดูอร่อยนะเนี่ย
จะมีปัญหาตลอดอะ รู้สึกว่า
มีแค่ลูกแม่ แน่เลยชีวิตเปลี่ยน
รออีก3 ปีนะ ได้เป็นเลข 9แน่
บ้านปรินณัฐวราเชิญเข้าถ่ายรูปกลุ่มกันครับ
ไหมเข้ามาไหมอ่ะ
ขอบ้านปริญญาวราค่ะ บ้านแรกนะคะ
เราอยู่บ้านปรินบ้าน เพลง เข้าไปนั่งถ่ายกัน
อ่ะ
นัทวรา
พี่มีนคะ
ไม่มีใครถ่าย
แท็กให้ด้วยนะไม่ได้ถ่ายรูปเลย
มิน meeting 1
ค่ะ
แฮชแท็ก
มีติ้งหนึ่ง
ไม่มีใครถ่ายวะ ถ่ายรวมเถอะ
เอาขอ ปริญญาวราขอปริญญาวราก่อนได้ไหมคะ อยู่ปะ อยู่ตรงนี้ เข้ามาถ่ายกันก่อนเลย